นี่คือเกม Free Fire ที่น้องๆเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยใช่ไหมครับ กูเล่นไม่เป็น ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับ คือพี่เนี่ยเป็นอดีตผู้เล่น WarZ ระดับเทพเจ้านะ ผมรู้สึกว่าเกมมันเนี่ยคล้ายๆกันอยู่นะ แต่ว่าปัญหาคือเกมนี้มันเป็นเกมมือถือไง แล้วมันมาเล่นในคอมมันก็จะแปลกๆนิดนึง คือตอนนี้นะเขาแจกไอตัว
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
เฮ้ย เงียบๆดิเขาแจกไอตุงตุงตุงมานะผมก็เลยอยากจะลองไปวิ่งเล่นดูไอ
Oh man,
เอ้ ย
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
พูด มากจังวะไม่น่าไปแตะตัวมันเลย ครับถึงผมจะเล่นไม่เป็นแต่ว่าก็ลองไปดูมาแล้ว เกมนี้ก็เท่าที่เห็นนะมีแต่บอทเข้าใจแล้วทำไมชื่อ Free Fire ยิงฟรีครับยิงบอทครับ แล้วก็ไอโหมด 44 จัดอันดับนี่ผมจะไม่มีทางไปเล่นเด็ดขาดนะ เพราะว่าเคยกดเข้าไปแล้วเหมือนเจออะไรก็ไม่รู้ปังปังปังกูพริบตากูตาย กูเดินกูตาย กระโดดกูตาย กูซื้อปืนกูตาย กูตั้งโลกกูตาย กูหิวกูตาย กูตาย อะไรที่มันทำให้เรางงๆก็อย่าไปเล่นมันนะเกมนี้มันสนุกยังไงวะทำไมน้องๆเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศไทย อุ้ย skin อะไรวะเนี่ย skin ตัวเหลือง น่ารักอ่ะ อ้าว
It was a nightmare getting stuck on the island.
เฮ้ย มาแล้วนี่ไงตุ่งตุงตุงไง
But
ตุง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 ลงแล้ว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  ตุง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 ซาเฮอร์ เสียงตีน ตายครับ ใครก็ไม่รู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยอยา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 สงสัยพวกนี้จะเป็นบอท เก่งอยู่แล้วกับบอทอะ ไม่ต้องห่วงเฮ้ยทำไมภาพมันแตกขนาดนี้วะ ผม โอ้
Triple kill.
ไม่ขนามือครับบอทน้อย อ่ะมันคืออะไรเนี่ยผมเก็บอะไรมาเมื่อกี้ อุ้ย ข้างหน้า 12 นาฬิกา มีศัตรูปะทะกันอยู่ วิ่งตรงมุ่งหน้า พบเจอศัตรูหนึ่งรายยิง โอ้ย อะไรวะน่ะ
Quadra kill.
เฮ้ยมันยิงข้างหน้าอยู่ๆมันหันสะบัดกลับมาหาเราเฉยเลยเว้ย สงสัยจะเป็นบอทนะครับ ก็พอดีว่าตึงอยู่แล้วอะกับบอทอะตึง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 เซอร์เอ้ยตรงนู้นอะตรงนู้นอะเห็นนะเว้ย อ้าว
Dominating.
อะไรวะนะ เลือดเหลือกระต้อยนึง โอ้ยปุ๊บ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 นี่ตั้งโลไงเก่งไง
Unstoppable.
โห SMG มันยิงรัวมากเลยอะ เราจะไม่เจอปืนใหญ่กันเลยเหรอวะ ใช้แต่ปืนสั้นนะ นี่ไง G36 โอ้ลูกซองไม่เอา เก็บคาตานะมาครับวิ่งเล่น อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยบับวิ่งไว อันนี้อะไรอ่ะเค้กเหรอ ฮะ กินเค้กแล้วมีของออกมา อะไรวะในเกมนี้มันมีแต่อะไร ประหลาดประหลาดโอ้ยถ้าวิ่งถือดาบคาตานะมันเท่เหมือนกันแล้วเนี่ย วิ่งไวขึ้นด้วยครับ ข้างหน้าอะไร ยิง
Rampage.
เรียบร้อย ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นบอทหรือเป็นคนนะครับ แต่โผล่หน้ามาก็ยิงหมดเพราะว่าผมคือนักฆ่าแม่นปืน ทำไมตามันเหล่น่ากลัวจังวะ เหล่ซ้ายเหล่ขวา กินเห็ด ได้อะไรวะ EP คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะคือเคยเล่นแบบผมเคยแบบกดเข้ามาวิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างแต่แบบผมไม่เคยเล่นจริงจังเลย นี่มีรถกระโบรถกระโบ กด เอ๊ะ ขับมาออกอ้าวโอ้ย โอ้ตายกูเถอะ โอเค แป๊บหนึ่งนะกูดูปัญหากัน ไม่ได้เซตปุ่มฮะ <laughs> ไอ้บ้า ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องใช้รถก็ได้ครับแหม หัวจะปวด รถก็ขับไม่ได้ โอ้ย มันกดวิ่งลำบากจังตอนนี้เหลือ21คนแล้วเราจัดไป8คิวบอทล้วน <laughs> เครื่องบินปล่อย airdrop ตุ้ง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 สาเฮอ แถวแถวนี้จะมีคน <laughs> นะจะมีใครสักคนไหมแต่นี้จะมีคนสักใครไหมเอ้าไม่ใช่ คืออะไร หลอดกำลังขึ้น ต้องยึดเหรอต้องยืนแช่ในวงเหรอเฮ้ยใครยิงอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห LMG มันยิงสะใจมากเลยครับทุกคนผมชอบอะ ใบสั้นเงี้ย แบบ หัวแตกหัวตูดเอ้ยหัวตูดว่ะ อะไรคือหัวตูดดู ตาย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 กูเถอะ โอ้ย อุ้ย
Killing spree.
ดอกสุดท้ายติดขี้ครับเข้าหัวมีอีกตัวมีอีกตัว
Killing spree.
ไหนไอตัวที่มันยิงเราตัวแรกไปไหนแล้ววะ หนีไปแล้วเหรอ นู่นศัตรูข้างหน้า วิ่งเป็นบอทอยู่นู่น โอ้ ตุ้ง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 สาหัว โอ้โหอะไรวะน่ะ มันสงครามบอทปะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้จริงเหรอทุกคน อู้ อู้ กระสุนจะหมดนี่ สิบหายแล้วสิบหายแล้วเด้อ สิบหายแล้วเด้อ ขออนุญาตแอบเปลี่ยนปืนลูด
Killing spree.
โอ้ยโอ้ยตั้งโล่ครับตั้งโล่ ตั้งโล่หลบ ตั้งที่กำบังตั้งไอวอล
Spree.
ควักปืนมั่วแล้วควักปืนมั่ว เก็บกระสุนหน่อยเก็บกระสุนเก็บกระสุนเก็บกระสุน อย่า
Killing spree.
ตายซะ ตั้งที่กำบังครับฮิว เหลือคนสุดท้ายแล้วอยู่ข้างหน้าเรา ไม่น่าใช่คนนะน่าจะเป็นบอทเหมือนเดิม เกมยิงบอทแห่งชาติ ตุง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 ซาโร่ ปะทะบอท เอ๊ะ หนีไปไหนวะ ใช้ใบสั้นนี่แหละ โอ้ยหายไปเลย โอ้ยอยู่นู่นอะไรวะน่ะ ปาระเบิดปุ่มอะไรเนี่ย เว้ย
Killing spree.
เรียบร้อยครับ เกมมีบอทประจำปี อุ้ย โอ้โห แม่งขึ้นโชว์อย่างนี้เลยแรงซิล คือว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ คือแรงมันก็เท่านี้ <laughs> โอเคครับถ้าเกิดว่า ใครชอบคลิปเกมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe ไว้ด้วย ใครเล่นเก่งใครอยากแนะนำอะไรผมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เพราะว่าผมเล่นเกมนี้เป็นจริงๆไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็ไม่รู้ว่ามันสนุกยังไงวะ คือผมกดก็เจอแต่บอทใช่ป่ะ หรือว่าแบบพอเจอคนก็แบบอะไรวะนะคนแม่งยิงเป็นแฮกเลยแบบตัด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 